สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูไก่ต้มฟักนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมี ฟักให้เรา หั่นเป็นชิ้นโตนิดนึงนะครับ แครอท เนื้อน่องไก่หรือชิ้นส่วนอื่นๆก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวก เห็ดหอมครับให้เราแช่น้ำแล้วก็บีบน้ำทิ้งออกให้หมด ต้นหอมผักชีหั่นเป็นท่อนนะครับ เราจะปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว จะมีรากผักชี แล้วก็พริกไทยขาวนะครับ เกากี้ โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ ตั้งน้ำดอกเกลือลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเนื้อน่องไก่ สูตรนี้จะเป็นสูตรน้ำใสนะครับ น้ำเดือดแล้วครับให้เราช้อนฟองออกให้หมด มันไก่ที่ลอยอยู่ด้วยนะครับช้อนออกให้หมดเลย พริกไทยรากผักชีนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเกากี้ ผมจะใส่ผงปรุงรสไปในขั้นตอนนี้เลยนะครับ เห็ดหอมครับ ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราจะรอสักครู่นะครับเราจะตามด้วยฟัก น้ำเดือดดีแล้วเราก็ตามด้วยฟัก กับแครอทนะครับ หลังจากต้มไปสักครู่ ลองชิมรสชาติ อ่อนเค็มไปนิดนะครับผมก็เติมเกลือไป ตอนนี้ฟักกับไก่เราก็นิ่มแล้วนะครับปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชี เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ครับนี่ก็คือเมนูไก่ต้มฟักฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยอย่าบอกใครทีเดียวเชียว คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Teawtamjai ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ